ต่อครับผม เมื่อกี้หลงหลงปิดปิดหน้าจออัดใหม่โอเค นี่ไม้ไผ่ เอา เอาไว้ตัด ทำไม้กวาด ผมเห็นหลายคนเออก็เห็นใจเขาอยู่เนาะเขาก็อยากกลับมาบ้าน พูดถึงโรงงานก็คนในอย่าออกคนนอกอย่าเข้า เปลี่ยนกันออกเปลี่ยนกันเข้า ทำยังไง ได้มันความจำเป็น เข้าใจแหละ ก็ลำ เพื่อว่าด้วยความลำบากนี่แหละ มันพาเราไป เนี่ยผมก็ว่าจบ นี่เออ เดือนนี้แหละอาทิตย์นี้ผมก็ว่าผมจะได้ลงไปทำงานอยู่ผมก็ ที่ว่าจะอยู่บ้านเนี่ยเดี๋ยว มันมันไม่มีอะไรทำนะ มีอยู่แต่ว่าเงินมันก็ได้น้อย คือ ถ้าเราทำไปเนี่ย ทำไปขายไปเนี่ยคือมันโอเคเด้ ทำไป ทำไปแล้วก็อันนี้ไปเนี่ย ถ้าไม่ไม่ติดว่าเอ่อมีหนี้มีสินเด้อมันก็พออยู่อยู่เด้ แต่เพราะว่าความอยากมีนี่แหละ มันก็เลยจำเป็นต้องได้ไป แต่เขาบอกว่าข่าวบอกว่านะเดือนนี้ เอ่อปีนี้ มันจะหนาวถึงกุมภาใช่ไหม โอ้ผมเราบอกว่าโอ้ เออโลกของเรามันเปลี่ยนไปมากเนาะ เมื่อก่อน หนาวหนาวไม่ถึงกุมภามั้ง เออมันจะหนาวช่วงปีใหม่ธันวาเริ่มหนาวแล้วไอ้ธันวายังร้อนอยู่ มาหนาวมกรา ไปถึงกุมภา ปีนี้ก็เป็นปีที่ เขาบอกว่ามันลำบากเลย การเงินการงานการอะไรมันลำบากเขาบอก คนอยู่มันก็ต้องสู้ต่อไปนั่นแหละเนาะ ทำไงได้ <laughs> คนที่เขาจากเราไปก่อนเขาก็หมดหน้าที่แล้ว คิดถึงบ้านเด้ถ้าได้ไปกรุงเทพก็ไปทำงาน ผมชอบเด้ เออ ผมชอบการมาอยู่บ้าน ได้ทำไร่ทำนาอาจจะไม่ทำไร่ทำนาทำเกษตรกันซะผสมผสานถ่ายคลิปถ่ายอะไรไปมันคือความสุขผมเลย อืม หลายคนเขาก็อยากกลับมาอยู่บ้าน แต่ก็เห็นน่าเห็นใจอยู่ นี่ก็ไม่ใช่ว่าแต่เขาหรอกผมก็จะได้ไปเลย เอาสักสี่ลำก็พอมั้ง ตัดยาก มา ช่วงหน้าฝนเมื่อกี้เนี่ย อู้ไม้ไผ่ พูดถึงเรื่องไม้ไผ่นี่ไม้ไผ่แบบเยอะครับผม สวยด้วย หน่อไม้ก็เยอะช่วงเมื่อกี้ ช่วงหน้าฝนน่ะ หน่อไม้แบบโอ้มีแต่ลำแบบใหญ่ๆ ดูในคลิปเก่านะครับ คลิปเก่าที่ผมลงให้ดูแบบโอ้โห ไปอยู่กรุงเทพไม่ได้เด้อ ใหญ่ขนาดนั้นนะ อืม จะได้กินแกงหน่อไม้แต่ละครั้งนี่โอ้โห ลำบาก ไม่ใช่ว่าอยากกินแล้วมันจะหาแกงกินได้เลย โอ้ยปวดแขน เผื่อจะได้กินแกงละสองสามร้อยนะ ปลูกปลูกหน่อไม้กิมซุงนี่บอกเลยแบบหน่อไม้ดี ได้กินไม้อร่อยด้วยได้หน่อไม้กิมซุง เออโอ้ยโอ้ช่วงหน้าหนาวนี่จะคิดเห็นไอ้หลายอาชีพเนาะนี่ผมผมมาเห็นพอดีเขาทำอะไรเนี่ยทำไอ้ที่ใส่หนูบ่เขาเรียกที่ใส่หนูเนาะที่ดักหนูแต่ว่าก็ไม่เห็นอันจะเป็นอันเก่าเขามั้งเนี่ยเดินเดินไปเหยียบเอา <laughs> ซวยอีกแล้วเออเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยแบบมีอันนี้ด้วยเนี่ยมีงานเอ่ออารีนาพี่ก้องห้วยไร่นะครับผมเขาจัดโอ้คนเยอะเยอะมากครับบอกเฉพาะอำเภอผมที่ติดกันเนี่ยอำเภอเนี่ยคนไปครึ่งอำเภอเงียบเลยวันนั้นมันเหมือนเหมือนเป็นวันหยุดหรือเป็นวันอะไรสักอย่างคือแบบมันเงียบมากแต่ว่าเสียดายผมไม่ได้ไปเมื่อกี้อืมไม่มีเวลาไปหนาวด้วยคนขี้หนาวเหนื่อยครับตัดไม้แค่นี้เหนื่อยโอ้โหไปทำงานยังไงเนี่ยโอ้ไม้มันสวยอยู่ด้วยมีแต่มันลำสวยอยู่ด้วยเอาลำแบบพอพอดีจับพอดีจับเท่านี้บอกว่าเท่านี้แหละนะช่วงเที่ยงแดดร้อนชีวิตคนเราเนาะมันต้องสู้ทำยังไงความสุขเลยเนี่ยของคนเราเนาะคนเรามันก็ความสุขไม่เท่ากันผมก็พูดไปเรื่อยไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> อายกล้องเลยยังไม่ค่อยไม่ค่อยได้จับกล้องเลยโอ้ย เออ ผมมีเทคนิคมาบอกไอ้ไอ้นี่ด้วยการปลูกกล้วยไอ้ปลูกเอ่อ กอไผ่ เขาบอกว่า อ่าหันตามันเนี่ยไปทางทิศที่แบบว่าพระอาทิตย์ขึ้นเขาบอก อืมปลูกยังไงก็ได้แต่ว่าหันตามันไปทางทิศตะวันเอ่อทางแบบพระอาทิตย์ขึ้น มันจะติดเขาบอก ปลูกยังไงก็ติดเขาบอก อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับผม ฝากอ๋อเผื่อใครอยากปลูก อืม อืมติดปัญหาเนี่ยมันติดอยู่นิดเดียวเนี่ย มันจะออกก็ไม่ออก ท่านเอ่อคนดูอยู่จังหวัดไหนบ้างครับเนี่ย เม้นมาบอกเม้นมาคุยกันได้นะครับผม พี่เหงาไม่มีแบบ energy ในการทำเลยบางทีก็ ไม่รู้จะทำอะไร อยู่บ้านก็เงาเงา หาใส่เบ็ดใส่กบอะไร มันยังไม่ได้ไปใส่เบ็ดสักทีเดี๋ยวจะทำคลิปใส่เบ็ดตกปลาอยู่ ทำไมมันออกยากจังวะ โอ้ย ปวดแขน หักอะไร พูดถึงชีวิต การที่เราไปเริ่มต้นใหม่เนาะ มันลำบากเด้ ไม่รู้จักใครไปเริ่มต้น ไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง บางทีก็ไปเจอ หลากหลาย เหตุการณ์ แต่ว่าเราไม่พูดดีกว่า เป็นว่าเรา enjoy กับการอยู่บ้านดีกว่า ผมอยากถ่ายคลิปไว้ดูตอนอยู่บ้านนะ ผมไม่รู้ว่าถ้าได้ไปแล้วมันจะเป็นยังไง อย่างน้อยก็ได้ถ่ายไว้ดูบรรยากาศอยู่บ้านโอ้ลมเย็น เย็นนะครับผมถึงอากาศจะร้อนยังไงถ้ามันมีต้นไม้คือมันเย็นเด้ อากาศเย็น ธรรมชาติ ไม้ไผ่เนี่ยเขาทำเฟอร์นิเจอร์มันก็อันดีอยู่เลยเนี่ยทำเฟอร์นิเจอร์เนาะ เห็นเขาไปทำเฟอร์นิเจอร์ เลาะตามันทิ้ง อืม อืม เฮ้ย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะถ่ายให้ดูนะผมว่ายายแกไปทำยังไง ขาตั้งกล้องไม่ได้มาครับผมถือแบบถือลำบากมากเลยว่าจะ ถ่ายให้ดู เอาละผมก็เป็นกำลังใจให้คนอยู่ กรุงเทพนะครับผม <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรจริงๆมันไม่ได้จับกล้องนานนะบางทีเราโฟกัสในสิ่งที่เราพูดแล้วมันก็ไม่ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ คิดอะไรก็ไม่ออก <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครดูแล้วขัดใจหรือไม่สบายใจก็ขอโทษนะครับผม คือตำหนิติเตียนได้พิมพ์มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ครับผมโอเคสวัสดีครับผม